โอ้โหไป ตามองตรงมาข้างหน้ายืดขาออกนะครับยืดขาออก
ตีนอ่ะ
นี่เขาเรียกยืดใช่ไหมประวัน มันไม่ใช่ลูกทำไมเนี่ยแขนไหนเอาจับลองไว้ด้วย ไว้ประวันประวัน อันนี้เปลี่ยนแขน แขนขวาวางหน้าขาขวาแขนขวานะครับ ซ้ายทำพื้น
ได้
ตามองตรงมาข้างหน้ายก
อะไรก็
มองตรงข้างหน้าลูก
หลักการแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละดีแล้วลูก ไม่ใช่แขนนั้นประมาณแขนนี้ค้ำพื้น นั่นเลย
ไม่ฟัง
มันมั่วจริงวันเลย
อะไรเนี่ยเอาฟังมาจับเขียนฝั่งนี้
ฝรั่งฝั่งหนึ่ง
ก็เป็นอย่าง อ้าวทีนี้ย่อมาลูกย่อมาย่อมาอย่างนี้นะครับนะครับไปเท้ามาหาหน้าแข้งมืออยู่ข้างในสองข้างพิงขาไว้ ค้ำพื้นนะครับ มันเดียวกับแขนค้ำพื้นลูกมีมือค้ำพื้นไว้ ให้มันพิงขาแขนขยับมาให้มันพิงขาแขนนี้นั่นแหละ อาที่เปลี่ยนขาโยกมาเฉยนะครับโยกมาเฉย โยกมาเฉย
ปันดูครูสิ
แขนอยู่ข้างในลูกปันน่ะแขนนี้ทำมาพิงขาแขนนี่น่ะแขนนี้มันห่างอยู่แขนซ้ายน่ะ
ดูครูดูพี่เขาสิ
เห็นไหมเขาพิงขาเนี่ยหันมองนี่หันมองนี่หันมองข้างหลังนี่
หันมองข้างหลังหันมองครูข้างหลัง
หันมองกูที่เห็นไหมเนี่ยแขนมันพิงอยู่เห็นไหมเนี่ยพิงขาเนี่ย ไปเท้าตั้ง ใช้ส้นเท้าตั้งใช้ส้นเท้าตั้งตั้งนี่แขนเนี่ยขาเนี่ยไม่ใช่นอนอย่างนี้นอนอย่างนี้ไม่ได้
ไปเท้าตั้ง
ส้นเท้าตั้งส้นเท้าตั้งแล้วงัดมาหาหน้าแข้ง
ปื้มนั่นเฮ็ดกินนั่น แต่ละ
พอเปลี่ยนขาลูกอีกครั้งนึง
ยศนะครับ
เอาลูกไปหลบรถก่อน